เชิญเหตุการณ์ผ่านกระจ,จกเจ็ดบานแค่นิ่งเงียบกับโ่ภายในไม่ต้องโตเทียงไม่ต้องอธิบายไม่ต้องอำลาพิจนะครูอยู่ในครื่อความที่สูงในปัจจุบันยกขึ้นขึ้นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดอันเป็นตัวตนนี้รันอยู่ในจุดสมดุลของแสงสว่างตนกำเนิดในต้องพิสูจน์ต,ตนเอง ตนเองและผู้อื่นอยู่ตัวที่ไปลายได้ไกลทั้งสิ้นเพียงหยุดลงนัดรงกลางใจผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานก็อยู่ที่นี่แล้วแค่จุดจำตนเองได้กลายเป็นสิ่งที่เป็นมาเสมอเป็นมาตลอดมีเพียงแสงแห่ง ตอบสนองด้วยความรักที่ไม่ใช่ความกลัวกลับมาอยู่ในความเงียสบสงบสมดลสมุลสมบูรณ์สมบูร์สนุกสนานในปิดเปื้อนออกจากโปรแกรมเก่าไมา่ยาไม่วนลูโจกิดจจกิ คือการเปิดประตูสู่ตัวต,วตนในทางลายไม้ที่ชัดเจนมันคงไม่สันคอนไม่ปิดเปือนมันคือการจัดแนวของจักรวาลฉันไม่ได้ถูกส่งมาเพื่อพิสูจน์ตนเองฉันมาเพาื่อจะทจำให้ดีว่าฉันเป็นใครมันคือการเรียกคืนพล,งลนังอำนาจเดิมของพระเจ้าในเราดเดิมของเราคือความสงบสงน่นี้เดี๋ยวนี้เท่านั้น ยุสุริยะมาเพื่อเพื่อปล่อยความเก่าพลังงานเก่าที่ตกค้างกัดขังและลบถอนพลังตำานาจออกจากเราสิ่งนี้มาเพื่อเปิดกายใหม่ตัวตนใหม่คือกายคริสตัลและกายแสงสิ่งนี้มาเพื่อดาวโหลดจิตวิญญาณปัญญาญาณและทำชาติระดับสูงทำให้เราเข้าใจตนเองมากขึ้นยกคลืนความที่สูงขึ้น เราไฟสุริยะกำลังขยายทุกอย่างที่ไม่ใช่เราและไม่ใช่รักเป็นกระบวนการทำง,งานร่วมกับเบื้องบนเพียงเราเปิดใจออกจะนำไปสู่การปรากฏตัวขึ้นในเช้าวันในห,หม่ไหมมันคือการเปลี่ยนแปลงเราและโลกในคลื่นความที่สูงขึ้นช่วยให้ร่างกายสดใส แข็งแรงไร้โรคภัยสู่การเป็นอันศักดิ์สิทธิ์แท้จริง